พระท่ากระดานกุเก่าลั่นทม มีมวลสารตะกั่วเก่าสะสมในถ้ำ เลิศล้ำอภินิหาร คนกล่าวขานเรื่องคงกระพัน ผันผ่าน หกร้อย ปี มีวัดต้นลำไยสานต่อ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ก่อตำนาน สร้างประติมาล้อพิมพ์สืบสาน ให้ลูกหลานเช่าบูชาสืบไปนะครับ <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีนะครับพี่ๆ สวัสดีครับ พี่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปในช่องของผมนะครับ วันนี้ผมม่อนสุปกรณ์ในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็จะนำพระที่ผมนะครับถือได้ว่าเป็นพระที่ผมนำมาเปิดแบ่งปันอยู่เรื่อยๆนะครับ ตามสโลแกนที่ว่าหากได้พระมาใหม่นะครับ ก็จะนำมาลงคลิปให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ด้านหน้านี้คือพระท่ากระดาน นะครับ พระท่ากระดานของวัดต้นลำไยนะครับ พระท่ากระดานแห่งวัดต้นลำไยนะครับ สร้างจากเนื้อตะกั่วเก่า หกร้อย ปีนะครับ หกร้อย ปี ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับ จากพระธรรมคุณาภรณ์อดีตเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระ หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการาม หลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทอง หลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อม หลวงพ่อลำใหญ่วัดทุ่งลาดหญ้า หลวงพ่อหวดวัดดอนโพทอง หลวงพ่อเล็กวัดเขาดิน หลวงพ่อ <coughs> ขออภัยนะครับ หลวงพ่อแย้มนะครับ วัดสามงาม และหลวงพ่อทองสุขวัดท่าตะขอนะครับ เนื้อหามวลสารพระท่ากระดานของวัดต้นลำไยแบ่งเป็นสองบล็อก บล็อกที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือเป็นพระบล็อกแรกนะครับ เป็นพระบล็อกแรก บล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับ หลังทุบคืออะไรก็คือเป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ ถ้าบล็อกสองจะเป็นหลังวงเดือนนะครับพี่ๆ ทีนี้บล็อกแรกนี้พระครูกาญจนกิติสารนะครับ อดีตเจ้าวาดวัดต้นลำไย ท่านได้เนื้อตะกั่วเก่ามาจากถ้ำลั่นทม ที่ คนท้องที่ท้องถิ่นเนี่ย เชื่อว่าถ้ำลั่นทมนี้เป็นที่พำนักของพระฤาษีตาไฟ และเป็นแหล่งสร้างพระท่ากระดานกุเก่านะครับ เนื่องจากก่อน เขื่อนศรีนครินทร์ที่ท่วมเนี่ยนะครับ ก็มีการสำรวจถ้ำนะครับ ปรากฏว่าไปเจอข้าวของของโบราณนะครับ ไปเจอบล็อกพระว่าอย่างนั้นเลยนะครับ เป็นการเจอบล็อกพระและตะกั่วนมมากมาย และตะกั่วนมนี้เอง ท่านพระครูกาญจนกิติศาสตร์ท่านได้นำมาทำเป็นพระท่ากระดาน เนื่องจากพระท่ากระดานนั้นเป็นพระสร้างชื่อของจังหวัดกาญจนบุรี เป็นพระปางมารวิชัยเกตคดนะครับ ปางมารวิชัยเกตคด ถือว่าเป็นพระที่สุดยอดด้านคงกระพันชาตรี เข้มขลังอ่ะพูดง่ายๆนะครับ เพราะว่าคนท้องที่เนี่ยเขาเชื่อว่าย้ำนะครับ คนท้องที่นะครับ เขาเชื่อว่า ตะกั่วนมนั้นพระฤาษีตาไฟท่านได้ อธิษฐานจิตปลุกเสกไว้แล้วนะครับ และพระรุ่นนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกดังรายนามพระเกจิคณาจารย์ที่ผมได้เอ่ยเมื่อสักครู่นี้ นะครับ เทียนชัยในพิธีที่นำมาจุดในพิธีได้รับไฟพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ มีภาพชัดเจนนะครับ ในหลวงรัชกาลที่เก้าและแผ่นทองนะครับแผ่นทองนี้ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชพระองค์ที่สิบเก้าแห่งกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ นะ แผ่นทองก็ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสกจากสมเด็จพระสังฆราชนะครับถือได้ว่าน่าสะสมและน่าห้อยพกพาอย่างมากนะครับเป็นพระที่ครบเครื่องจริงๆทั้งเมตตามหานิยม ทั้งคงกระพันชาตรีนะครับดังลายนามพระเกจิคณาจารย์ที่ปลุกเสกนะครับโอ้สุดยอดนะครับไม่รู้จะพรรณนายังไงนะครับเอาอย่างนี้นะครับหากใครจะรับชมคลิปมาถึงตอนนี้ อ่าประวัติการปลุกเสกการสร้างพระที่มีภาพประกอบเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ประวัติการสร้างพระเนี่ยเดี๋ยวผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกก็กดเข้าไปย้อนรับชมได้ตรงคอมเมนต์นะครับพี่ๆนะครับใต้คลิปจะมีคอมเมนต์นะครับผมจะปักหมุดไว้อันนั้นเป็นประวัติพระนะครับ โอเคพูดยาวแล้วนะเรามาดูพระกันนะครับนะมีของเก๊ต้องระวังให้ดีแต่ดูง่ายมากครับเป็นพระที่ดูง่ายไม่ต้องส่องกล้องเลยนะครับก็คือดูตาเปล่าดูพิมพ์ทรงดูเนื้อนี่รู้เลยว่าแท้ไม่แท้นะครับนี่ครับนี่คือพระแท้เป็นบล็อกแรกนิยมหลังทุบนะครับเป็นเนื้อตะกั่วเก่าแล้วดูสนิมแดง นี่คือสนิมแดงหกร้อยปีแล้วก็คราบไขนะครับคราบไขหกร้อยปีที่ได้ขึ้นคุมเนื้อตะกั่วแล้วทางวัดได้ปั๊มเป็นพระลงไปนะครับ กล้องไหนก็ไม่ชัดนะครับ <laughs> กล้องถ่ายราคาถูกนะครับ <laughs> นะครับกล้องอันนี้ก็ราคาถูกนะครับไม่ชัดเลยนะครับขออภัยด้วยนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับโอ้ไม่ใช่เป็นตะกั่วสนิมแดงนะครับ <laughs> เห็นว่าหลงหลงเลย นะครับอันนี้เป็นเนื้อสนิมแดงหกร้อยปีนะครับ สนิมแดงหกร้อยปีนี้ขึ้นคุมคราบไขคราบตะกั่วนะครับที่อ่าอยู่ในถ้ำลั่นทมนะครับและพอวัดปั๊มออกมาเลยกลายเป็นว่าติดมาเลยเป็นพิมพ์พระไปเลยนะครับ เขาบอกว่าจุดจุดตายเนี่ยจะต้องมีเดือยนะครับอ่ามีเป็นตุ่มๆลักษณะเป็นเดือยอย่างนี้นะครับอ่าเป็นตุ่มๆลักษณะเป็นเดือยนะครับ แต่ผมว่ามันไม่ใช่แค่อันนี้แหละครับดูง่ายๆก็รู้ดูพิมพ์ก็รู้ว่าแท้ไม่แท้นะครับอ่า นี่ครับนี่คือสนิมแดงองค์นี้สวยงามมากเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าสนิมแดงขึ้นเต็มองค์เลยและเป็นสนิมแดงธรรมชาตินะครับคนที่ชอบของเก่าคนที่ชอบวัตถุโบราณเนี่ยไม่ควรพลาดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเนื้อหามวลสารนั้นเป็นเนื้อหามวลสารเก่าจริงๆนะครับ เป็นเนื้อหามวลสารเก่าจริงๆนะครับหลังทุบคืออะไรก็นี่ไงครับหลังทุบนะเจอตะปุ่มตะป่ำเห็นไหมครับเราจะเห็นเนื้อตะกั่วแท้และคราบไขเนี่ยจะแบ่งชั้นกันอยู่นะครับเนี่ยฮะนี่แล้วความคลาสสิกนะครับความคลาสสิกนะครับ ดูครับดูสนิมแดงตรงพระเกศพระนะครับ สนิมแดงตรงพระเกศพระ โอ้โห อะไรจะสวยงามขนาดนี้นะครับองค์นี้สวยมากนะครับสวยจริงๆอ่าไหนละมาอยู่ไหนอ่านี่ สนิมแดงขึ้นเต็มองค์เลยแล้วก็ละเลื่อละเลื่อเห็นไหมครับเห็นไหมครับนี่สนิมแดงนะครับนี่คือสนิมแดงหกร้อยปีนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยสนิมแดงหกร้อยปีนะครับเพราะว่าพระวัดต้นลำไยใช้เนื้อตะกั่วเก่ามาปั๊มนะครับ อันนี้คือพิมพ์ใหญ่นะครับ พิเศษมากแล้วได้มาพิมพ์เล็กนะครับวันนี้ได้มาได้พิมพ์เล็กมาด้วยนะครับ พิมพ์เล็กนี้ก็สวยนะครับนี่ เด็กก็ห้อยได้ผู้หญิงก็ห้อยได้องค์ไม่ใหญ่มากนะครับองค์ไม่ใหญ่มากนะครับ อ่าดูแผ่นทองครับ แผ่นทองก็จะสีเดียวกันเลยเห็นไหมครับ นี่ นี่ครับดูสนิมแดงองค์นี้โอ้โหคราบสนิมแดงครับพี่ๆดูครับดูคราบไขขาว ไขขาวแล้วก็สนิมแดงนะครับดูครับเต็มหน้าพระเลยนะครับดูครับ ดูครับดู ดูสนิมแดงครับนี่คือสนิมแดงหกร้อยปีนะครับดูครับนี่ นี่คือสนิมแดงหกร้อยปีนะครับ อะไรครับมีพระรุ่นไหนบ้างนะครับที่ได้เนื้อตะกั่วเก่ามาสร้างแบบนี้นะครับหาได้ยากนะครับ หาได้ยากมีเฉพาะจังหวัดกาญจนบุรีเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกจิท่านอื่นก็ใช้เนื้อตะกั่วเก่าก็จริงนะครับดูครับ แต่วัดต้นลำไยนี้เด่นที่ พิธีปลุกเสกนะครับ รวมมาหมดเลยนะครับทั้งสุดยอดทั้งฝ่าย อาณาจักรและพุทธจักรนะครับผมบอกอย่างนี้เลยนะครับรวมทั้งฝ่ายปกครองทั้งอาณาจักรและพุทธจักรฝ่ายอาณาจักรคืออะไรครับอาณาจักรก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้า ที่พระราชทานไฟพระฤกษ์มาให้จุดเทียนชัย ฝ่ายพุทธจักรคืออะไรครับก็คือพระสังฆราชที่ปลุกเสกแผ่นทองนะครับโอ้สุดยอดจริงๆครับ ไม่รู้จะพรรณนายังไงนะ <laughs> ให้ภาพเล่าเรื่องก็แล้วกันนะครับอ่าหลังทุบครับโอ้โหดูยิ่งสวยครับ ส่องไม่เบื่อครับพี่ๆเชื่อผมนะครับส่องไม่เบื่อนะครับ ง่ายๆสั้นๆเลยครับพระวัดต้นลำไยนะครับผมผมเนี่ยทำคลิปวัดต้นลำไยมาเกือบร้อยคลิปแล้วนะครับพระผ่านมือมากมายเป็นร้อยสองร้อยองค์นะครับนะ แต่บอกตรงๆว่าองค์นี้สวยจริงๆเลยนะครับโอ้เดี๋ยว ดูครับสนิมแดงครับพี่ๆดูสนิมแดงหกร้อยปีครับ สีเนี่ยเป็นสีเดียวกันกับศิลาแรงในปราสาทหินเลยนะผมบอกเลยนะครับ เนี่ย แต่ต้องขออภัยกล้องไม่ชัดนะครับ ต้องขออภัยกล้องไม่ชัดครับ หากพี่ๆชอบหรือสนใจเนี่ยก็สามารถทักกันเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรศัพท์ของผมเนี่ยก็คือ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปด เป็นเบอร์โทรของผมนะครับนะครับเป็นเบอร์โทรของผมสามารถแอดไลน์กันเข้ามาได้แล้วก็ระวังไลน์ปลอมด้วยนะครับ มีไลน์ปลอมเพราะว่าผมอยากจะขอเชิญชวนให้ พี่ๆนะครับคนรุ่นใหม่นะครับก็อยากจะให้มาสะสมพระ เพราะว่าทุกวันนี้คนหันไปเล่นเอาเราพูดตามตรงว่าทุกวันนี้คนหันไปเล่นพระเกจิกันเยอะนะครับก็ก็ต้องก็แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับอ่าก็เลยอยากจะให้หันมามองพระเก่าสักนิดนึงนะครับ <laughs> นะครับอยากให้หันมามองพระเก่าเพราะว่าเป็นทรงคุณค่าจริงๆนะครับทั้งเนื้อหามวลสารพิธีอธิษฐานจิตปลุกเสก และบุคคลที่มีส่วนร่วมนะครับทั้งฝ่ายอาณาจักรพุทธจักรทุกอย่างจริงๆนะครับพระรุ่นนี้ถือได้ว่าพระครูกาญจนกิติศาสตร์เนี่ยอดีตเจ้าอาวาสวัดต้นลำไย ท่านทำไว้ได้อย่างสุดๆจริงๆนะครับ ทำอย่างสุดๆจริงๆ นะครับพี่ๆถือได้ว่าเป็นพระที่พุทธคุณอยู่ยงคงกระพันและ เชื่อได้ว่าครอบจักรวาลนะครับครอบจักรวาลนะครับหากใครชอบเรื่องอเมตตาค้าขายนะครับหลวงพ่อหลิววัดไร่แตงทองท่านก็มาปลุกเสกหลวงพ่อพูนวัดไผ่ล้อมก็มาปลุกเสกนะครับ ชอบคงกระพันมหาอุดหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระท่านก็ปลุกเสกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ท่านก็ปลุกเสกโอ้ยไม่รู้จะพรรณนายังไงสุดยอดจริงๆพระรุ่นนี้นะครับ <laughs> นะครับพี่ๆ โอเคครับโอเคครับวันนี้เราชมกันเท่านี้หากผมได้มาใหม่ผมก็จะนำมาทำคลิปให้พี่ๆได้รับชมนะครับแต่ว่าถ้าชอบก็สามารถเช่าบูชาได้มาเป็นสมาชิกร่วมกันนะครับ โอเคครับวันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับสวัสดีครับ